หน่วยงานต่างๆเนี่ยที่เป็นเสนอความคิดเห็นเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการรับฟังนะครับแต่ก็จริงๆมันก็ยังไม่ใช่ข้อผูกมัดว่าจะต้องปฏิบัติตามอะไรนะครับก็เราก็รับฟังอะไรที่เป็นประโยชน์เราก็เอามาปรับอะไรที่เราเห็นว่าสามารถดำเนินต่อได้เราก็ดำเนินต่อครับเราก็จะมีการรอเรื่องข้อเสนอแนะแล้วก็สังเคราะห์กันสักระยะแล้วก็มีการนัดประชุมกันโดยคณะกรรมการ
อืม อืม
ก็ตัวไทม์ไลน์ก็ต้องยอมรับครับว่ามีการเลื่อน
อืม
นะครับก็อาจจะต้องเลื่อนไปแต่ก็พยายามทำให้สั้นที่สุดนะครับเพราะเราเข้าใจดีว่าเจตนารมณ์ของโครงการนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจก็มีความจำเป็นเรื่องของระยะเวลาที่จะต้องมีความเร่งด่วนนะครับว่าต้อง
อืม
มีเม็ดเงินลงไปในระบบอย่างรวดเร็วนะครับอย่างที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าตัว เราขาดช่วงของตัวงบประมาณนะครับตัวรายจ่ายลงทุนของงบประมาณมีปัญหามากนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวเม็ดเงินลงไปทดแทนในส่วนที่มันเป็นตอนฟันหลอตรงนี้นะครับในส่วนของงบประมาณนะครับผมไม่คิดว่าไทม์ไลน์ขยับไปเยอะ
อืม
นะครับก็คงใช้เวลาอีกสักพักนะครับที่ไม่เยอะนะครับเพราะตอนนี้เราก็แค่รอตัวหนังสืออย่างเป็นทางการจากปปช.มาเรารับฟังทุกความคิดเห็นนะครับแต่ทุกความคิดเห็นก็ถูกตัดสินใจโดยตัวคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับว่าจะมีการปรับเกณฑ์อย่างไรนะครับแต่เบื้องต้นณปัจจุบันจนถึงวินาทีนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อเสนอเรื่องของการปรับเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับเราก็ยังคงใช้เกณฑ์เดิมที่เราได้นำเสนอไป